ก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSTV กับผมนาย OIshock วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ โอเค ก็หลังจากเราไปขุดถ่านนะครับ มาก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ 21 อันเลยโอเค จะมาต่อเติมซ่อมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมโกดังกันเรากันต่อนะครับ ไม่คงไม่เรียกว่าบ้านหรอก โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันนะครับ ใน part นี้นะครับ ไปตัดไม้ก่อนดีกว่าว้าวว้าวว้าวไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เชื่อเจ้าเอาเจ้าอุเจ้าหาไม้ตัด โอ้เย่เจอไม้แล้ว นั่นไง โอ้เย่เจอแกะนะครับ ต้องเตียงมาทำไปแล้วนี่ ลืมครับ โอเค มา ต่อเลยจะปะก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนาน เพราะว่าติดเรื่องอ่านหนังสือสอบนะครับ ก็วันอังคารนี้ผมจะสอบแล้วนะครับ ก็มาแคสกันหน่อยเห็นเพื่อนผมบอกว่ามันจะถ้ามันเว้นช่วงนานไปมันจะไม่ดีนะครับ เพราะมันทำเป็นซีรีส์ครับ ก็โอเค วันนี้มาอัพสักหน่อย แล้วเดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปสักประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ ไม่ก็ 5 วันนะครับ เพราะว่าติดเรื่องสอบนะครับโอเค นะครับ ต่อกันเลยบบเอาเฮ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงโอ้ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงหิมะนะ ต้นไม้มันสูงดี แล้วมันได้ไม้เยอะไง แต่ว่ามันก็ต้องปีนหน่อยแหละ เอาป๊อปโอเค นี่นี่นี่ได้แล้ว เสร็จแล้วก็นี่ได้ไม้มาเยอะพอสมควรแล้ว เราก็นำมาคราฟเป็นอุ้ย ได้ตั้งกองหนึ่งกับอีกเกือบกองไงโอ้เยอะจริงๆนะครับ พี่น้องจ๋า โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไอ้นี่กันนะครับ ทำโกดังต่อกันเลย มาเติบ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 หาโกดังใหม่เจอเว้ย โอ้โห นี่ก็ เอ้ย นี่มันบ่อน้ำนี่หว่า ใช่ บ่อน้ำ นี่ เสร็จแล้วก็มาต่อเติมโกดังกันต่อ มา อึ๊บ จึ๊บ ป๊อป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 เราก็จะเป็นโกดังไม้เก่าๆนะครับ โอเคเราจะเป็นโกดังไม้เก่าๆนะครับ ข้างบนทำด้วยหินดีกว่า หลังคาทำด้วยหิน ชอบหลังคาหินเฟี้ยวดี นี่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  นี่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  เฮ้ย โอ้ ชิต เฮ้ย ไม่หล่นวะ ไม่หล่นนะ วับ หล่นลงมาแล้วนะครับ จึบจึบ โอเค สร้างหลังคาเสร็จแล้ว โกดังเหรอ โกดังไม่ต้องมีไอ้นี่ก็ได้มั้ง โกดังไม่ต้องมี ไม่ต้องมีกระจกหรอกนะ โกดัง เราเรียกมันว่าโกดังนะครับ โอเค ไป โกดังเราจะไม่ใช้ ไอ้นี่นะครับ โกดังเราจะไม่มีกระจก อ้าว เฮ้ย ไม้หมด อ๋อ นึกว่าไม้หมด โอ้เย่ทำประตูนะครับ เจ็บ อ๋อ โอเค นี่ประตู ได้แล้ว โอเค ได้โกดังแล้ว เสร็จแล้วก็หยิบมาสักอันหนึ่งนะครับ อันดีกว่า โอเค เราจะมาทำไอ้ นี่กันนะครับ เอ้ย ผิด นี่ครับ เราจะมาทำ torch กันนะครับ ปั๊บ ปั๊บ มาสองอัน ไม้สองอันนี้ก็เอาไปทำเป็น พลั่ว <coughs> เย่ โอเค เสร็จแล้วติดรอบๆโกดังนะ โอเค นี่ ติดนี่ด้วย ติดข้างหลังนี่ด้วย นี่ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ติด กลางนี่เลยแล้วกัน โอเค นี่ก็คือโกดังนะครับ ของบ้านเรา ป้อม ไม่มีอะไรเกิดออกมา โอเค โกดังของเราก็จะทำ หีบอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ปั๊บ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  ฟุบ โอเค จะเป็นโกดังใหญ่เลยนะครับ ปั๊บปั๊บ ฟุบ โอเค จัดเรียบร้อยนะครับ โอเค ได้เวลานอน ที่นอนของเราดิบ้านของเรา นอน ก็ part นี้ก็จะไม่ไปไหนนะครับ part นี้ก็จะ เก็บกวาดแถวๆหมู่บ้านเนี่ยครับ ว่ามีอะไรต้องต่อเติมอีกไหม โอเคจะเอาไม้กับหินมานะครับ เพื่อจะต่อเติมอะไรสัก บางอย่างครับ โอเค ตรงนี้มันเป็นลายอยู่แล้ว มันเป็นลายของมันอยู่แล้วนี่หว่า ใช่ใช่ใช่ โอเคต้องหาที่ต่อเติม ให้มันสักหน่อย โอ้ นี่นี่ตรงนี้รั่ว ตรงนี้รั่ว ปับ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  ซ่อมแซมมาสักหน่อยครับพี่น้อง มันพังนะครับ อันนี้ ก็ที่ลาวามันลุกลามนะครับ มาคนละสีไม่เป็นหรอก เอ้า เนาะ มาคนละสีไม่เป็นหรอก โอเค ชึบ มาคนละสีไม่เป็นอะไรหรอก โอ้ย โอเคครับเอ้ย ตรงนี้มัน ไม่มีอะไรเลยใช่ปะเฮ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้มันมีหิน อ๋อ นี่ ตรงนี้มันมีหินเงียบ นี่จำได้แล้ว โอเค ดูข้างหลังนี้ โอ้โห อันนี้ต้องต่อเติมเยอะเลยนะครับ ปับ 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 โอเค นี่ก็ โอ้โห หลังคารั่วอะไรพวกนี้ครับ อุ้ย โอเค ก็ผ่านนี้ก็ ต่อเติมแค่นี้แหละนะ เฮ้ย น้ำรั่ว น้ำรั่ว น้ำรั่วจากไหนวะ จากไหนฟรา โอเค โอเคครับ ก็ เดี๋ยวขอดูแครอทกัน โอเค ก็ part นี้ก็ขอ จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ติดตามชมกัน part หน้าต่อได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ